แบบฝึกอ่านชุดที่แปด คำที่มีหอนำลอ หอนำทำให้มีเสียงสูงเหมือนหอ แต่ไม่ออกเสียงหอ ลา หลา เลา เหลา อ่านสะกดคำ ขออัวดอขวด หอลอโอโหล ขวดโหล หอลออากอหลาก หอลออายอหลาย หลากหลาย หอลออัวงอหลวง พออีพีไม้เอกพี่ หลวงพี่ สออีสี หอลอเอืองอเหลือง สีเหลือง งออูงู หอลอเอือมอเหลือม งูเหลือม สออามอสาม หอลอเอียมอเหลี่ยมไม้เอกเหลี่ยม สามเหลี่ยม หอลอโองอหลง ทออางอทาง หลงทาง ฟออะนอฟัน หอลออหลอ ฟันหลอ นออำนำไม้โทน้ำ หอลอไอไหล น้ำไหล ปออัวดอปวด หอลอไอไหลไม้เอกไหล่ ปวดไหล่ หอนออุมอหนุ่มไม้เอกหนุ่ม หอลออหลอไม้เอกหล่อ หนุ่มหล่อ หอลออกอหลอก ลออัวงอลวง หลอกลวง สอเอือเสือไม้โทเสื้อ หอลออัวมอหลวม เสื้อหลวม หอลอเอะกอเหล็ก หอลอแอมอแหลม เหล็กแหลม หอลออีกอหลีก หอนออีหนี หลีกหนี นออนอนอน หอลออะบอหลับ นอนหลับ ขออางอขางไม้โทข้าง หอลออะงอหลัง ข้างหลัง หอลออุมอหลุม ลออึกอลึก หลุมลึก หอลอโอบอหลบ ฝอโอนอฝน หลบฝน หอลอเอาเหลา มอไอไมไม้โทไม้ เหลาไม้ หอมออูหมูไม้เอกหมู่ หอลอเอาเหลาไม้เอกเหล่า หมู่เหล่า ขออัวดอขวด หอลอเอาเหลาไม้โทเหล้า ขวดเหล้า ทอแองอแทงไม้เอกแท่ง หอลอเอะกอเหล็ก แท่งเหล็ก อ่านเป็นคำ โหลปลา หลากหลาย หลวงพี่ สีเหลือง งูเหลือม สามเหลี่ยม หลงทาง ฟันหลอ น้ำไหล ปวดไหล่ หนุ่มหล่อ หลอกลวง เสื้อหลวม เหล็กแหลม หลีกหนี นอนหลับ ข้างหลัง หลุมลึก หลบฝน เหลาไม้ หมู่เหล่า ขวดเหล้า แท่งเหล็ก